อ่ะ หงหยก
อืม
คิดเยอะอ่ะ
ยังคิดเยอะทุกวันนี้ก็ยังคิดเยอะอยู่
น้อยลง
น้อยลงค่ะ
น้อยลงแล้วโอเคแต่ก็ยังคิดเยอะอ่ะ คนอื่น
ไม่ค่อยเว่นเวอร์เท่าไหร่ครับตอนนี้
น้อยลงใช่ไหม
ผมสังเกต Hongyok มากสุดเพราะว่าเคยแบบว่าคอมเมนต์รุนแรงกันมาก่อน หลังๆเลยสังเกตน้องเขามากขึ้นแล้วแบบ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพราะว่าเขาดีแบบดีขึ้นทุกอย่างแบบเว่นเวอร์น้อยลง ขยันมากแบบ อย่าง week ละครอ่ะผมแบบปวดหัวเขามากผมยืนล้างจานอยู่เขาแบบนายอ่ะแบบโยพี่ขอล้างจานก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งมาเอาบทคือเขาจะทุกขณะที่เขาเป็นซ้อมเดินไปซ้อมนั่งอยู่ข้างๆเงี้ยอยู่ๆนั่งอยู่เงี้ยคุยกันเล่นๆอยู่ดีเขาก็ เธอน่ะเล่นเต้นดีก็จริงเอามายังไงเขายังไม่ได้ซ้อมแต่คือเขาก็ซ้อมอ่ะเขาดูขยันขึ้น
ดี
แต่เรื่องคิดมากก็ยังมีอยู่
มีแต่น้อยลง
น้อยลง แล้วก็ปากไม่ตรงกับใจ
เฮ้
อันนี้งอนแบบไร้สาระ จริงๆงอนก็บอกไม่บอกบอกเป็นแต่ก็ไม่เป็นเลย ตลอดเลย
โอเค
ทำไมสาระเนี่ย
อ่านั่นคือเพื่อนๆอยากให้ให้แก้เนาะปากกับใจตรงกันหน่อย
เออต่อแต่ตรงกันหน่อย
งอนก็บอกไปเลยงอนเอ๊ะใจใจไปเลย
อะไรก็บอก
เออโอเค ต้องนั้นเงียบจังเลยเกิดหลุมอากาศเกิดขึ้นเหรอฟังนี้ก็ดีอันนี้ดีนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆไล่ไปใช่ไหมโอเค อ่ะพี่มุกคะ